สวัสดีจิกโกทุกๆคนนะฮะ วันนี้มาพบกับผมโจะนาที Channel นะครับ ในรายการ ESYEN Gaming นะครับ จิบกาแฟไปเล่นเกมไปนะฮะ วันนี้เรามีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจนะฮะ เกี่ยวกับเกม Ragnarok นะครับ เตรียมตัวไปรับชมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมโจนาที Channel กันนะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์กันมานะครับ ว่าอยากให้ผมสอนวิธีการอัพ rune แมวสายกายภาพ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆอัพ rune แบบ ละเอียดเลยทำตามผมได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ rune ครับ rune ของตัวละครของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะต้องเริ่มจากตรงไหน อันนี้เดี๋ยวผมจะ reset rune ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ทำตามกันไปเลยนะครับ เอานะครับผม reset นะครับ reset 1 2 3จึ๊บ เอานะครับ ตอนนี้ กระดานของเราว่างนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องอัพเลยนะครับ จริงๆมันต้องเริ่มจากจุดที่มันใกล้ที่สุดนะฮะ สำหรับ Ignore M Defense เนี่ยจะเป็นของสายเวทนะฮะ แล้วก็ Earth Damage ก็เป็นของสายเวท Neutral Damage ก็จะเป็นของสายเวท เพราะฉะนั้น Ignore Defense เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ห่างกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจุดไหนที่มัน อยู่ใกล้บ้างนะครับ สำหรับ สายกายภาพของเราจะเป็น กระต่าย บ้องกระต่าย หมูป่า แล้วก็แครอทนะฮะ ให้เราไล่หาจุดที่ใกล้นะครับ นี่ฮะ เอาจุดนี้ก่อนเลยนะครับ Soul Attack นะฮะ นี่นะฮะ เริ่มจากจุดที่มันใกล้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ไปนะครับ อันนี้เพิ่ม True Damage ด้วยนะครับ เพื่อนๆอัพตามผมได้เลยนะครับ ครบแล้วนะฮะ หลังจากที่เราอัพ Soul Attack ครบแล้วนะครับ เราก็ลองมานั่งหาดูว่าจุดไหนที่ สามารถต่อจาก Soul Attack ได้อีกนะครับ ต่อไปเป็น skill หมู โอ้โห ไกลอยู่เหมือนกัน แต่จำเป็นต้องอัพนะฮะ ตัวนี้เป็น skill หมูของเรานะฮะ อัพเลยนะครับ นี่นะครับ ทำตามกันได้เลยนะฮะ ต่อมาเป็น skill Lunatic Gunner นะฮะ ตัวนี้เป็น skill ที่สำคัญมากตัวหนึ่งนะครับ บ้องกระต่ายนะครับ ต่อมานะครับเป็น skill เดี๋ยวผมหาก่อนว่าบ้องกระต่ายต่อไป Soul Attack อันนี้ไปแล้วเนาะ Lunatic Gunner 2อยู่ตรงนี้ใกล้ใกล้เข้ามาอีกหน่อยนะฮะ Lunatic Gunner ตัวนี้โอ้โหไกลเดี๋ยวค่อยอัพ3อยู่ไหนโอ้โหอยู่นู่น2อยู่ไหนโอ้โหไกลอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ5อยู่ตรงนี้ใกล้หน่อย นะฮะเราก็เริ่มค่อยๆอัพไปก่อน ต่อไปเป็น skill หมูเหมือนกัน Savage Soul Savage Soul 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 ต่อไปเป็น skill หมูอีก skill หนึ่งนะครับ Move Speed เพิ่มขึ้น 5% ต่อเนื่อง 4 วินาทีนะครับ อัพไปครับ skill หมูอีกตัวหนึ่งปึ๊บ Lunatic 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 skill Lunatic ตัวนี้เป็น skill แครอทนะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรู stun บวก 10% เราอัพตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันมาในฝั่ง ซ้ายเหมือนกันหมดนะฮะ โอเค ต่อไป นี่นะครับ ต่อมาเป็น skill แครอทเพิ่ม damage บวก 6% นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับทำให้ skill แครอทของเราแรงขึ้นนะครับ อัพตามผมไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆอัพไปนะฮะ นี่นะครับ มันจะลากมาจากข้างบนนะครับ ต่อมา ลองดูซิ skill ไหนที่มันใกล้ ใกล้อีกบ้าง ต่อมาเป็นเจาะเกราะลองดูซิใกล้ไหมโอเค เชื่อมจากข้างบนลงมานะฮะ เจาะเกราะ Ignore นะครับ Ignore Defense นะครับ โอเค ไหนดูซิว่าข้างบน มันมีเชื่อมกับตรงไหนได้บ้าง ได้ไหม อ๋อ โอเค ได้อยู่ เชื่อมจากข้างบน Ignore Defense เราก็อัพกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเป็น skill ไหนที่มันใกล้ๆอีกบ้าง ลองดูซิ ไฮซิ่งนี่เราอัพไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน skill ด้วยเหมือนกันที่ เราต้อง buff มันจะเพิ่มระยะเวลาให้เรามากขึ้นนะครับ ในการ ใช้ skill นะเห็นไหมฮะ ระยะเวลาบวก 2 วินาที อ๋อ ไม่ใช่ นี่ต่อไปนะครับ ชิมกรุ๊ป Attack ชิมกรุ๊ป Attack ATK และ MATK บวก 5 นะครับ อัพไปนะครับ เห็นไหมครับ มันค่อยๆไล่จากใกล้ไปไกลแล้วก็หาความเชื่อมโยง ไปเรื่อยๆนะฮะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปอัพ skill อะไรต่อนะฮะ นี่นะครับ Hising Free Hising Free Hising Free นี่นะครับ โอกาสหลบหลีก skill กายภาพล็อกเป้าหมายและโจมตีนะครับ อัพไปนะครับ มีประโยชน์นะครับ เผื่อไว้ใช้ในกิววอได้ด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะโยกไปอัพทางฝั่งขวากันแล้วนะครับ Lunatic Gunner นะฮะ ไม่ใช่ อันนี้เราอัพไปแล้ว นี่นะครับ skill บ้องกระต่าย เราเริ่มหาความเชื่อมโยงของ การอัพ rune ได้แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ค่อยๆไล่ไปครับเพื่อนๆ ไม่ต้อง รีบร้อนนะฮะ อีกหนึ่ง skill ที่ ต้องอัพนะครับ Tuna Party นะครับ เดี๋ยวหาก่อน Tuna Party อยู่ไหนเนี่ย Tuna Party นี่ฮะ Tuna Party นะครับ อัพไปเลยนะครับเพื่อนๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ของแมวเรา นี่นะครับ ต่อมาเลยครับ อัพ Tuna Party ต่อนะครับ ได้รับผลการรักษาจาก Healing Bonus นะครับ เพิ่มอัตราส่วนเป็น 5% ของ Healing Bonus นี่นะครับ แมวเรามันจะถึกก็ Tuna Party เนี่ยแหละฮะ นี่เป็น Healing นะครับ Healing นี่ เราต้องอัพด้วยนะครับ โอเค ด้านนี้เสร็จหมดแล้วต่อไป โยกขึ้นไปนี่อัพแล้วนะครับ อ๋อโอเค ลากจากข้างล่างขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ปั๊บ อันนี้ผมจะอัพ rune ที่จำเป็นสำหรับสายกายภาพก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเพื่อน เฟือง ล้นแล้วเนี่ย เพื่อนๆอัพทั้งกระดานก็ได้ครับ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่เฟืองยังไม่ครบเนี่ย ก็ ไล่อัพตามความจำเป็นก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นอีก skill หนึ่งที่สำคัญนะครับ สร้าง damage เพิ่มขึ้น 1.5% ของ Max HP เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้แมวเราเก่ง ก็เพราะเลือดเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับสำคัญมาก สำคัญจริงๆ มันจะอยู่ด้านบนมุมซ้าย ผมบอกเลยว่า อาชีพแมวเป็นอาชีพที่สายฟรีควรเล่นครับ ถ้าสมมติกาชาเปอร์เซ็นต์คุณไม่เยอะเนี่ย แต่ถ้าคุณขยันทำสมุดเลือดเยอะหา Max HP เปอร์เซ็นต์ได้เยอะๆ damage อาจจะไม่โหดเท่ากับสายเติมหนักๆ แต่ว่า ทำให้เราอยู่ได้ครับ ลงดันต่างๆ ช่วยวาง skill วางพื้นให้กับ เพื่อนๆ ก็เป็นที่ต้องการของหลายๆคนนะฮะ ของหลายๆตี้หลายๆ กิลนะครับ skill นี้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทำให้ เรามี damage reduct เพิ่มขึ้นนะครับ เราจะถึกขึ้นมาก ต่อมานะครับเป็น skill Life Shim Recover นะครับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูบวก 5% นะครับ อันนี้คือถ้า เฟืองเริ่มเหลือแล้วก็ค่อยอัพก็ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะเริ่มค่อยๆเชื่อมโยงกันมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นบริจาคกิลเยอะๆนะครับ มันทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้ผมจะอัพเท่าที่จำเป็นนะครับ ถ้าเป็นสาย guild war ก็จะ ต้องอัพ บางตัวเพิ่มด้วยเหมือนกัน อันนี้ไว้สำหรับลงดันล่าบอสปกตินะฮะ ทำกิจกรรม รวมไปถึงการฟาร์มด้วยเหมือนกัน นี่อีกอันนึงนะครับ นี่ ตัวนี้จะเพิ่ม AGI ของเรานะครับทำให้ค่า AGI ของเราเยอะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับว่าค่าคริของแมวไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าลักแต่ขึ้นอยู่กับค่า AGI นะครับ นี่นะฮะ อัพไปเลยนะครับ อันนี้ผมอาศัยช่วงเวลาลูกค้าร้านกาแฟเงียบๆมาอัพให้เพื่อนๆดูนะฮะช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราอัพ skill ที่เพิ่ม AGI เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็มาอัพ skill ตัว Linet Cooldown นะครับ -2 วินาที ตัวนี้จะไว้อัพทีหลังก็ได้ถ้าเกิดสมมติเฟืองเราเหลือแล้วนะครับ อัพไปนะครับเพื่อนๆ ต่อมาเนี่ยเป็น skill เดี่ยวนะครับ skill หนู สำหรับเพื่อนๆที่ เล่นสายมีดเนี่ย ควรจะต้องอัพให้หมดนะครับ นี่นะครับเป็น skill หนูนะครับ สร้างความเสียหายบวก 7% นะครับ มันจะมี อยู่ 1 2 3 4 5 6 6 จุดนะฮะ เนี่ยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่จะเล่น skill เดี่ยวนะครับ ที่เป็น skill หนูนะครับ มันจะทำให้ skill หนูเราแรงขึ้น แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนี่นะครับ skill หนูตรงเนี้ย มันจะทำให้มีโอกาสทำให้เลือดไหล หมายถึงว่าถ้าสมมุติเราไปตีคนนะครับ มันทำให้ตัวละครที่ เราตีเนี่ย มีโอกาสเลือดไหลครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นสาย มีดนะครับ อัพไว้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับถ้าเกิดสมมุติว่าแต้มเหลือให้เพื่อนๆไล่อัพ ATK อัพเลือดนะครับ อีกอย่างคือเพื่อนๆพยายามอัพพวกวิทที่เป็น rune พวกนี้ด้วยนะครับ ต้องค่อยๆไล่หานะครับเพื่อนๆ ซึ่งมันมีค่อนข้างกระจัดกระจายในกระดานเนี่ยครับ เพื่อนๆไล่หาเลยครับ โอเคครับผม นี่ก็เป็นการสอนอัพ rune แบบละเอียด หลังจากที่เพื่อนๆอัพ rune ที่สำคัญเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องค่อยๆไล่สแกนไปที ละส่วน ตรงไหนมีวิทให้อัพวิทไว้ ให้อัพHP แล้วก็ ATK ให้เยอะ เท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วมันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ไม่ต้องไป น้อยใจว่าทำไม damage เราไม่แรงค่อยๆเล่นไปครับ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ย ใช้เวลาเล่นมาตั้งแต่ Game เปิดนะครับ ซึ่งมันก็ใช้เวลาโหเป็นปีแล้วเหมือนกันนะ กว่าตัวละคร damage มันจะสูงขนาดนี้นะฮะ หรือแต้มมันจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าผมบริจาคทุกวันหลังๆก็ไม่ได้บริจาคแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่มีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอไว้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับ หาก EP นี้เป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางเรา หาก EP นี้เพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ยังไงเดี๋ยว EP หน้ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆอีกทีนะครับผมยังไง EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สุดท้ายท้ายสุดฝากจิกโกทุกๆคนนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางเรานะครับ